สวัสดีครับ เพื่อนๆรายการจิบกาแฟคุยดาบ ทุกท่าน วันนี้ก็ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ เมื่อวานก็มีไป ออกนิทรรศการเนาะที่เชียงดาวไปช่วยงานเข้ามา ที่งานข่วงเจียงล้านนานะครับ ก็บรรยากาศชื่นมื่นม่วนๆตามคนเหนือนะครับ ก็มีของขายมากมายเลย <laughs> ก็เลยเนี่ย ช็อปมาฝาก เพื่อนๆในเพจเพื่อนๆใน YouTube เนาะที่ไม่ได้ไปอาจจะอยู่ทางไกลก็เลือกดาบสวยๆมาให้อยู่นะครับ ก็มีมาอยู่ประมาณสักหกเล่มได้นะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ฟัง เมื่อวานก็พอดี พรุ่งนี้มีภารกิจเนาะต้องเข้ากทมอีกแล้วที่ประจรรองเท้า ก็เลยกลับจากเชียงดาวมาประมาณสักบ่ายสองนะครับขับรถมา สุโขทัยนะครับ แต่ว่าก็ ชำนาญทางละขับบ่อยมากนะครับก็คือขับมาละเป็นสิบปีแล้วก็เลยกะเวลาถูกนะครับก็มาถึงสุโขทัยอยู่ ประมาณสองทุ่มครึ่งได้ เช้านี้ก็เนี่ยตื่นมา เอาของ สวยๆมาให้ชมนะครับ ก็ตามคอนเซปต์เดิมเนาะ ไปช่วยทุกงานแต่รูปไม่มี <laughs> ไม่ได้ถ่ายรูปอะไรกับใครเลยนะครับก็ ก็อะไรเดียก็ไม่ได้ถ่ายเนาะ <laughs> พอดีก็เดินดูนู่นดูนี่ไปไม่ค่อยได้ถ่ายรูปไม่ค่อยได้เก็บรูปเท่าไหร่นะครับก็เน้นเก็บบรรยากาศในงานเก็บความรู้สึกดีๆมากกว่านะครับ อ่ะไม่ให้เสียเวลาเนาะดาบมันมีเยอะกี่เล่มเนี่ยหกเล่มนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ชมทีละเล่มเลยอ่า เล่มแรก เออ เล่มนี้สมบูรณ์นะ นะครับนี่ ก็เป็นดาบล้านนาเนาะส่วนมากจะเป็นดาบล้านนาทั้งหมดนะครับ อันนี้หวายด้ามครบเลยนะ มีหายแค่ สี่ห้าเส้นนะครับช่วงช่วงหัวกับช่วงท้ายนะครับเชือกก็ยังอยู่ครบ อ่ามาดูสิ ทรงอะไร ก็เล่มนี้ยาวรวมอยู่ สามสิบสองนิ้วนะครับก็เป็นดาบที่ดาบเก่าเนาะใครอยากได้ดาบเก่าชุดนี้ขายหมดนะบอกได้เลยทักมาได้เลยนะครับเล่มแรก อ่าอันนี้ก็เป็นทรงเพียวๆเนาะ มันน่าจะสวยแล้วเพราะผมคัดมาเองกับมือโอ้สวยจริงๆด้วยนะครับใบดาบอย่างสวยเลย ทรงใบข้าวนะครับ นี่ สันจั่วนะ จั่วประมาณอยู่ สิบมิลนะครับ ขึ้นจั่วปลายใบนะเนี่ยเห็นไหมจั่วเนี่ย อันนี้จั่วจรดปลายใบทรงอย่างนี้สวยนะเป็นใบข้าว หรือเรียกทางการก็ทรงปลายแหลมนั่นแหละครับเนี่ยมีจั่วจรดปลายใบด้วย อ่า ยังไงเป็นดาบงามหงายนะแต่ว่าเขาเรียกก็ได้มันนานละมันอาจจะไม่ค่อยเด้งละนะครับ ใบสวยเลย อ่า โอเค ใบยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับกำลังเหมาะมือนะครับใบข้าวยี่สิบเอ็ดนิ้วหรือว่าดาบปลายแหลมนะครับ เล่มที่หนึ่งอ่าอันนี้คือดาบที่เราใช้ทั่วไปนะก็ กำลัง เท่านี้แหละนะครับ ไปเร็วๆเลยเดี๋ยวลงขายในเพจเนาะแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งดูตัวจริงไปก่อน เล่มที่สอง นี่ เล่มที่สองนี่ผมชอบนะเนี่ย ผมจับมานี่ผมชอบส่วนตัวเนาะ อันนี้ก็ดูทรงเนาะถ้าดูเราดูภายนอกเนี่ยก็ เข้าใจว่าน่าจะเป็นดาบลำพูนเนาะ ด้ามด้ามใหญ่นะ อันนี้น่าเหมาะ เป็นดาบพานเนี่ย พอดีเจอกับครูเสือเนาะในงานเสือแล้วน้ำน่านแกบอกอย่างเงี้ยดาบน่าจะเป็นดาบพานนะครับพก เดินป่าเดินอะไรได้นะครับ เนี่ยด้ามหนาๆเลยด้ามอ้วนมากนะครับหวายสีรักปีกกว่าง ท้ายนี่น่าจะเป็นพวก เหรียญหรืออะไรมันหลุดไปแล้วนะครับ เชือกก็เดิมๆนะครับ หวายครบ ด้ามอวบ นี่ใบอย่างเท่เลย เหมาะมือมากไม่ใช่ดาบศอกนะนะครับแต่ว่าเป็นดาบที่ด้ามใหญ่ ใบกว้างนะครับ ใบสิบเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ โอ้ยโคตรอินดี้เลยเล่มนี้ นี่มีตอกลายด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นลายไหม ตอกลายที่ใบลายอย่างนี้ผมก็เจอใน ใบดาบอุตรดิตถ์เนาะ เล่มนี้น่าจะโซนนั้นนะครับ แต่ถ้าดู ดูลักษณะด้ามเนี่ยกับดูลักษณะใบเนี่ยอาจจะเป็นพวกโซนน่านเนาะ บางทีดาบมันก็ตีชัดไม่ได้นะว่าเป็นดาบที่ไหนครับ ได้แค่สันนิษฐานคร่าวๆถ้าเอกลักษณ์มันไม่ได้ชัดมากเหมือนกับลื้อเมืองยองพวกลำพูนพวก ลำปางอะไรเงี้ยครับเพราะทางโซนแพร่ทางโซนน่านเนี่ยมันไม่ไม่ค่อยได้มีใครเก็บข้อมูลแล้วก็ ถือว่าเราวิเคราะห์จาก ลักษณะเบื้องต้นกับที่เราพบเนาะ เจ็ดนิ้วครึ่งนะนี่เล่มนี้สวยมากอีกฝั่งหนึ่งไม่ตอกนะตอกลายฝั่งเดียวโคตรอินดี้เลย นะครับ เนี่ย สวยมากด้ามดาบสั้นๆที่หายากนะไม่ใช่หา ไม่หาง่ายๆก็ไม่ได้สั้นมากนะอันนี้ไปถือเป็นดาบศอกนะสิบเจ็ดนิ้วครึ่งดาบใช้งานนี่แหละ แต่ว่าน่าจะใช้ในการเดินป่าเหมาะมือมากนะครับ สวยมากเล่มนี้ สิบเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ กระทัดรัด เล่มที่สองผ่านไปนะครับสมบูรณ์นะเล่มนี้มีครบเลยสำหรับสายนักสะสมอยากเก็บของสวยๆเนี่ย แล้วก็อารมณ์ดาบดีเล่มนี้เลยนะครับเล่มที่สอง เรียงมาก่อนจำไม่ได้เล่มไหนเล่มหนึ่งเล่มสอง เล่มที่สามโอ้ ดูสภาพเนี่ยของเก่าเก็บก็ประมาณนี้ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะยังไม่ได้บูรณะยังเดี๋ยวลงแก้วกาแฟ ยังไม่ได้บูรณะยังไม่ได้ขัดใบเลยทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ก็ตอนเราจะเก็บเราก็เก็บอย่างนี้เนาะมันเป็นสายคัมภีร์เนี่ยเฉพาะสายนี้ก็หายากมากแล้วนะสายใหญ่สายอย่างเงี้ย แล้วก็พันเก็บไว้อย่างนี้นะครับเอาสายสิญจน์พันอย่างนี้มันก็สวยละนะครับตอนเก็บ ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยครับดาบ อันนี้ก็เดิมๆนะเนี่ยสภาพเดิมแบบนี้ผมเรียกว่าของเดิมนะสมบูรณ์นะ เพราะมันมันถ้าเป็นสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเนี่ยผมเรียกเป็นเก่าเก็บสมบูรณ์ละนะครับ หวายอาจจะมีหายไปบ้างเราจะบูรณะหรือจะเก็บอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูก่อน เก่ามากเล่มนี้ครับ มีตาด้วย โอ้ เป็นโหนกลำพูนนะครับเนี่ยปลายโหนกเลย ปลายโหนกชัดเลยแล้วก็ ตวาขอบถ้วยนี่ครับถ้วยถ้วยอย่างหนาเลยเห็นไหม อันที่เรานิยมกันนะเนาะตวาขอบถ้วยลำพูนนะครับ ใบก็ใบโหนกลำพูนนะเหล็กสนิมผิวไม่มี สนิมขุมเลยนะครับ เหล็กสวยมาก ใบก็ประมาณนี้ ไม่ค่อยมีแล้วนะดาบสภาพนี้ครับถ้าใครอยากเก็บนี่ก็ทักเข้ามานะเพราะชุดนี้ผมแบ่งให้หมด มันนานๆได้ทีนั้นนี่เขาจัดงานเขางัด งัดของสะสมสะสมไว้เป็นสิบปีนะครับออกมาแบ่งปันนะครับ ยี่สิบนิ้วครึ่งนะครับเนี่ยไม่ไม่สั้นนะเล่มนี้ยี่สิบนิ้วครึ่ง มีตอกตาด้วยเนี่ยตานี้หายากนะ ตอกมาตาอะไรเนี่ย โอ้ผมก็ไม่เคยวิเคราะห์ไม่ถูกเหมือนกันนะตานี้ไม่ค่อยเห็น ตาเหมือนตาพระจันทร์แล้วก็ตอก ตอกเห็นไหม ตอก <coughs> ตอกไว้ประมาณสามตาหรือว่าเป็นรอย ใช่ครับสามตา เนี่ย ยี่สิบนิ้วครึ่งนะใครอยากสะสมก็ ทักทายเข้ามานะครับ เล่มที่สามเนาะสภาพเดิมหมดเลยทั้งเชือกทั้งอะไรนะครับ เดี๋ยวขอจิบกาแฟก่อน สามเล่มผ่านไปนะครับเก้านาทีแล้ว <laughs> ไม่อยากให้เยินเยอะนะครับเดี๋ยวคนชมเบื่อ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับหลังๆมีคนคอมเมนต์มาเยอะก็ได้กำลังใจนะครับ พูดกัน ตามภาษาคนชอบ คนรักดาบนะครับ เพราะของพวกนี้เป็นของทรงคุณค่าหาไม่ค่อยได้แล้วครับบางทีอย่างที่ผมเคยบอก เรามีตังค์อ่ะและลูกค้าหลายๆคนจะเข้าใจเรามีตังค์ไม่ใช่ว่าเราจะบอกเฮ้ย มีตังค์เท่านี้แล้วจะเอาดาบ บางทีเขาก็ไม่ขายนะครับ <laughs> มันก็หาไม่ได้ ไม่ใช่ว่ามีมันต้องเขาเรียกว่าเป็นจวบเหมาะกันนะครับก็จะมีลูกค้าอยู่บางประเภทว่าเอ้ยเข้าใจสินค้าอ่ะก็ซื้อเลยนะครับ หรือบางบางท่านเนี่ยที่ไม่ไหวจริงอยากได้ของก็คุยต่อรองกันได้นะครับวันนั้นวันนี้อะไรก็คุยกันไปนะครับถ้าเป็นลูกค้าชั้นดีเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรเนาะ อันนี้เป็นงานบูรณะนะนะครับ อันนี้เล่มที่อะไรเนี่ยเล่มที่ ที่สี่นะแต่เป็นงานบูรณะชั้นครูนะนะครับเนี่ย ดูหวายนะครับเนี่ยอันนี้บูรณะไว้นานละงานบูรณะชั้นครูเลยนะครับ หวาย ด้ามหวายฝักนะครับเนี่ย ดาบบูรณะเนี่ยอย่าไป เอ่อผมพูดประจำครับเราอย่าไปด้อยค่าตัวคุณค่าสำคัญที่คือสำคัญใบ ต้นทุนที่เขาบูรณะมาเนี่ยเพราะใจรักนะคนบูรณะเนี่ยส่วนมากเนี่ย สมมติว่าเอาดาบเก่า ราคาหมื่นหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ตอนเราส่งไปบูรณะหรืออะไรสักอย่างเนี่ยมาเทียบกับดาบเก่าที่มูลค่าหมื่นหนึ่งค่าบูรณะก็ประมาณหมื่นสองนะมันแพงกว่านะ เพราะว่าช่างเนี่ยหาทำยากมากถ้าใครที่ ชอบบูรณะเก็บไว้อะไรเงี้ยก็จะทราบดีว่าการรอคิวช่างเนี่ยบางที ครึ่งปีนะ <laughs> ก่อนจะได้ดาบวันสักเล่มเนาะอันนี้เขาก็บูรณะไว้นานเก็บไปละพอถึงเวลาต้องใช้เงินแล้วถึงเวลาต้อง เปลี่ยนดาบให้เป็นอะไรสักอย่างเปลี่ยนดาบเป็นที่ดินเปลี่ยนดาบเป็น ภรรยาเปลี่ยนดาบเป็นอะไรเดียเป็นรถอะไรเงี้ย <laughs> มันก็ต้องออกมาขายเนาะเป็นเรื่องปกติสมบัติผัดกันชมนะครับ นี่โอ้ยพ่อคุณเอ้ย ผมก็ บุญบุญนะผมก็หยิบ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 เลือกมาผมก็ไม่ได้พิจารณาอะไรเยอะนะ แต่ที่บอกพวกคุณเอ้ยเล่มนี้คือเป็นปลายบัวที่สวยมากนะครับดู บัวลื้อนะครับเนี่ย ดูดูทรง นี่ครับถ้าใครเป็นปลายบัวสายปลายบัวจะรู้เลยว่าปลายบัวที่มันค่อนข้าง คือมาตรฐานปลายบัวก็สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านิ้ว ที่ใบยาวหน่อยหายากนะครับเนี่ยใบนี้ยาวนะเหล็กสวยด้วย เป็นลื้อเมืองยองนะครับเห็นรอยชุบคมชัดมาก ใบใหญ่ด้วยนะ เนี่ยถือเป็น เป็นดาบเก็บจริงๆที่เขาเก็บไว้เนาะ โอ้ใบยี่สิบสองนิ้วครับหย่อนไปนิดเดียว แต่ผมก็เรียกยี่สิบสองนะมาประมาณยี่สิบเอ็ดนิ้วเจ็ดหุนอะไรเงี้ยสมัยก่อนอย่างที่บอกเขาไม่ได้มีข้อตอกนะแต่ยี่สิบสองนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วครึ่งก็ได้นะครับ นี่ตานี้หายากนะตาลื้อเนี่ยตาเกลียวเชือกเห็นไหมครับนี่ นี่ ลื้อเมืองยองเนาะ สวยนะเล่มนี้ สามสิบมิลนะครับ เนี่ยใครถูกใจก็ทักมาดูใบอ่า สวยมากหาไม่ได้แล้วใบอย่างนี้นะครับใบปลายบัวนะสายปลายบัวเนี่ยดูโอ้โห ปลายบัว ยอดนิยมนะครับอ่าเล่มที่ สี่ผ่านไปปลายบัวยี่สิบสองนิ้วนะครับ เป็นงานบูรณะนะ ครับอ่า งานหวายงานลงรักนะครับสวยงามรักสีปีกกวางนะครับ เล่มที่ โอ้อันนี้ยาวใหญ่โตมโหฬารถ้าจะใบยาว เล่มที่อะไรเล่มที่ห้านะครับ นี่ยาวรวม สามสิบเก้านิ้วเล่มเมื่อกี้ยาวรวมเท่าไหร่เนี่ย เมื่อกี้ก็น่าจะงามหงายนะผมไม่ได้ลองเทียบดูนะครับ สามสิบเจ็ดอันนี้สามสิบเก้านะครับ เล่มนี้ใบถ้าใบยาวๆโค้งๆน่าจะตั้งมางามหงายนะ อ่างามหงายนะครับเด้งๆเลย เห็นไหมถ้าด้ามมันยาวด้ามมันยาวเขาตั้งมาใหม่แล้วถ้าอย่างเงี้ยของที่เขาบูรณะใหม่อ่ะเขาจะตั้งศูนย์ใหม่อะไรใหม่มันก็จะ ดีไปคนละแบบก็จะแข็งแรงเนาะแบบใช้งานสะสมได้ด้วย ใช้งานได้จริงด้วยนะครับ ตั้งโชว์ก็สวยนะครับ อ่า เล่มนี้สามสิบเก้านิ้วเลยแสดงว่าใบยาวนะครับเนี่ย เล่มที่ห้านะ ดูใบสิชุดนี้ สวยทุกเล่มบอกได้เลยครับ โอ้แม่คุณ อืมดูใบ นะครับ นี่สวยมากนะ ดูเหล็กงานที่เขาคัดเก็บเนาะ อันนี้ก็จั่วปลายใบนะช่วงนี้ก็หาเสียงนะเดี๋ยวเสียงรถก็จะเข้ามาละ ได้ยินมาแต่ไกลระยะห้าร้อยเมตรนะครับ อันนี้ก็จะไปทางลื้อเนาะลื้อนอกเนาะ ใบสิบ สิบเอ็ดนิ้วเอ้ยสิบเอ็ดหมาสิบเอ็ดมิล โอ้ยาวยี่สิบสี่ นิ้วดาบยี่สิบสี่นิ้วนี่หายากแล้วนะช่วงนี้แค่ยี่สิบสามนิ้วเราถือเป็นดาบยาวแล้วนะครับในวงการ แต่ใบนี้ยี่สิบสี่นิ้วนะครับทรงใบข้าว สันจั่ว จั่วจะหลดปลายใบหรือว่าสองคมนะครับเนี่ยเนี่ยจั่วขึ้นถึงหลังคาเลย ผมอาจจะบอกผิดเมื่อกี้อาจจะไม่ใช่ตระกูลหรืออาจจะเป็นพวกตระกูล ไตเนาะ แบบที่มันจั่วจะหลดปลายใบอย่างเงี้ยส่วนมาก จะพบทาง ทางรัฐฉานเนาะเมืองหนองพวกอะไรเงี้ยครับ ต้องถอดกันดูเนี่ย แต่มันก็บางทีดาบเราดูที่ความสวยงามดูเล่นเป็นศิลปะเล่นเป็นความชอบก็ ไม่ต้องไปเขาเรียกอะไรอะเอาเป็นเอาตายก็ได้ว่าดาบที่ไหนแค่วิเคราะห์ได้นิดหน่อยก็พอเนาะ นี่สวยมากนะครับเนี่ย ยี่สิบสี่นิ้วนะครับเล่มนี้ เล่มที่ห้าสนใจก็ทักมาเดี๋ยวถ่ายรายละเอียดให้นะครับยังไม่มีเวลาขัดเลยเนี่ย เพราะดาบมันเยอะใบมัน สนิมผิวนิยมหมดเลยนะครับไม่มีไม่มีร่องรอยสนิมขุมกินใบเลยนะครับชุดนี้ ยี่สิบสี่นิ้วนะครับเล่มที่สี่ เล่มที่ห้าเนาะ อ่ะ เล่มที่หกเล่มสุดท้ายเดี๋ยวรถหาเสียงมาขี้เกียจนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วย เล่มนี้ใครอยากได้ของเก่านี่สภาพเดิมหมด โคตรถึกเลยนะครับเนี่ย นี่หวายอันนี้ถ้าสมบูรณ์นะหวาย ครบเลยกับทุกเส้นนะครับ แล้วก็ สภาพน่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่มันมันเป็นของเก่าเก็บเชือกก็เดิมมากนะครับ หวายฝักเกือบครบเลยนะครับ มีปลายใบหายนิดนึงนี่ก็เราก็พันสายสิญจน์ก็ได้นะครับก็บูรณะกันคือดาบมันใช้งานเนี่ยมันช้ำ หมายถึงว่ามันสกปรกเนาะยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะก็หวายปลายหายนิดนึงอันนี้จะหุ้มเงินก็ได้หรือว่า จะเอาสายสิญจน์พันก็ได้เนาะ ดูการสิว่าใช้งานเยอะขนาดไหนดูเชือกเปื่อยแล้ว อืม อันนี้จะทางลื้อ น่าจะทางลื้อนะลื้อเมืองยองเนี่ยใบ เนี่ย ใบขาวใบสวยเล่มนี้นะครับเนี่ย จะเป็นอย่างนี้เลยทางทางลื้อเมืองยองใบขาวๆแหลมเปียบเลยนะครับทรงใบข้าวโหนก หน่อยๆนะครับ ใบ เอ่อ เล่มนี้ยี่สิบสามนิ้วครึ่งนะครับใบยาวนะสองเล่มท้ายเนี่ยใครชอบดาบยาวก็ลองทักเข้ามานะครับราคาก็จับต้องได้อยู่ สวยนะสันโอ้สันนี่ ตีทบยันสันเลยเห็นไหม เนี่ยนะครับเล่มนี้ได้จากแม่ฮ่องสอนนะ นี่ครับ ถือเป็นดาบดีมากเลยเนี่ยครับเนี่ย งามงายอยู่ เอ่อ ด้ามสิบสาม ใบยี่สิบสามนิ้วครึ่ง อาจจะเป็นพวกช่างรื้อตีประกอบในแล้วไตนะเพราะฝักหวายฝักอะไรมันเป็นงานเมืองหนองงานแล้วไตนะครับงานชาวไตเนี่ย แต่ทรงใบมันออกไปทาง ไปทางรื้อครับ ใบเหล็กก็การจัดการเหล็กก็ไปทางรื้อขาวๆแต่สวยมากนะครับเนี่ย นี่ โอ้ คือบางอย่างเราตอบชัดไม่ได้เพราะเราเกิดไม่ทันแล้วก็ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเกิดไม่ทันมันเป็นการวิเคราะห์ของคนข้างหลังที่เราเจอว่าเจอในพื้นที่ไอ้พื้นที่ไหนเนาะ แต่ดาบหลายๆอย่างที่เราไม่เคยเห็นมันก็โผล่ออกมาเยอะพอสมควรนะครับจากพื้นที่เนี่ยที่มันนอกทฤษฎีเนาะ นอกบันทึกแล้วกัน อย่างเล่มนี้สวยมากเลยนะครับเนี่ยเหล็กเนื้อเหล็กมันแบบเป็นเหล็กชั้นดีเลยนะครับเนี่ยตีทบแบบเห็นชัด ใบขาว คม โหนกด้วยนะครับเนี่ย ยี่สิบสามนิ้วครึ่งนะครับ อ่าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะมีหกเล่มเดี๋ยวทยอยลงในเพจนะครับใครใจร้อนก็ทักเข้ามาก่อนได้นะครับ อี พี นี้หลายคนถามบอกเอ้ยทำไม ไม่ขายเลยนะครับขายทุกเล่มนะครับ อี พี นี้หกเล่มแบ่งปันนะครับ ก็ทักทายเข้ามาทางเพจเพื่อนรักดาบก็เดี๋ยวทยอยลง ทีละเล่มสองเล่มนะครับใครถูกใจเล่มไหนก็ทักเข้ามา ก็ ขอบคุณที่รับชมชมจบนะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้ด้วยครับสวัสดีครับ